หมอดูชื่อดังระดับประเทศแล้วนะคะ ต้องพลาดไม่ได้เรื่องนี้เลยคุณผู้ชมเนี่ยที่ติดตามรายการ
ค่ะ
The Miracle เปิดโลกเที่ยว
อือฮึ
ไหนๆมากับหมอดูชื่อดังแล้วนะคะ อยากจะทราบว่าดวงประจำวันเกิดให้เสริมดวงอย่างไร มีข้อดีอย่างไร
ค่ะ
หรือมีข้อควรระวังอย่างไรในแต่ละวันเกิด ให้หมอดูแต๊กช่วยบอกคุณผู้ชมดีกว่า
ค่ะ พฤหัสเนี่ยนะหน้าที่การงานเนี่ยอะไรก็แล้วแต่ที่มันติดติดขัดขัดอยู่เนี่ยเขาบอกว่าดวงกำลังจะเปลี่ยนซึ่งช่วงหลัง สิบเจ็ด ตุลาเป็นต้นไปเนี่ยดวงจะดีขึ้นหลายๆอย่างนะฮะการเจรจาค้าขายถือว่าประสบความสำเร็จส่วนในเรื่องของการเงินเองวันพฤหัสก็ถือว่าลงตัวด้วยเช่นเดียวกันนะฮะเพราะว่าการเงินการทองหมุนเวียนได้และที่สำคัญเขาบอกว่ามีโอกาสที่จะมีโชคใหญ่หรือมีอะไรบางอย่างเข้ามาวันพฤหัสอ่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ จริงเหรอ
เงินก็มานะฮะแล้วก็ในเรื่องของความรักวันพฤหัสใครที่มีคู่อยู่แล้วช่วงนี้ถือว่าลงตัวไปได้เรื่อยๆแต่ใครที่โสดอยู่นะคะคบหลายคนระวังนะจะปาหลายมือระวังนิดนึง
อืม
นะคะคุณอาจจะไม่เหลือใครดังนั้นต้องระวังดีๆถ้าอยากเสริมดวงเรื่องความรักนะคะแม่หมอแนะนำนิดนึงคนวันพฤหัสให้ไปไหว้พระแม่ลักษมี
แม่ลักษมี
พระพิฆเนศพระแม่ลักษมีที่ไหนคะ
วัดแขกได้
วัดแขกได้อยากไปอินเดียพี่บุ๋ม
วัดแขกได้ มุมไบ
เอ้ยมุมไบ
จะมีวัดแม่ลักษมีอยู่ที่มุมไบเลย
อ่ามุมไบ
นี่เพิ่งไปกลับมาเอง
ใช่ไหมคะพี่บุ๋ม
เป็นแม่ลักษมีหน้าทองเลยนะ
ใครที่เกิดวันพฤหัสนะคะอยากจะไปมูนะคะติดต่อได้เลย
ค่ะ
Best International
ค่ะ
Miracle The Miracle ชวนเธอออกเดินทางไปพร้อมกันกับเส้นทางมหัศจรรย์